ผมนี่ทำได้สะดวกนะ ผมบอกคุณพ่อคุณมีแล้วสองอัน
โอ้ย ก็หลวงพ่อทำมาทำไมบันไดแบบนี้ <laughs> จำได้อยู่จำได้ไหมวันนั้นน่ะ
ใช้ได้งานทันนี้
แต่มันใช้ทันทำเรื่องป้ายได้นะ
เรื่องป้ายเรื่องผูกผ้าของพี่ใหม่ครับ พอมันเข็นได้
ถ้าไม่มีนี่เรายากเลยนะรู้ไหมนะครับ
ที่แรกจะทำไว้2ตัวบันไดใหญ่แต่ว่าเหล็กมันหมดก่อนเดี๋ยวจะเบิกสัก 2,000 บาทนะค่าเหล็กมัน 2,000 บาทค่าทำ เข็นปลดล็อกเข็น
ไม่ต้องล็อกไม่ต้องล็อกเราช่วยกันนั่นนะ
เราไม่ใช้ด้วย ออกมา
ไป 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 พอ